สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับเดินหน้าประเทศไทยมติคณะรัฐมนตรีฉบับประชาชนกลับมาพบกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับวันนี้อังคารที่ 20 พฤศจิกายน 2561 แน่นอนครับการประชุมคณะรัฐมนตรียังคงดำเนินไปเหมือนเช่นเดิมท่านนายกรัฐมนตรีกลับมาแล้วนะครับจากภารกิจต่างประเทศที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงกันและวันนี้เราจะคุยถึงเรื่องที่น่าสนใจมติคณะรัฐมนตรีและความทุกข์ร้อนของชาวบ้านหลายเรื่องครับท่านรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองและโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีอยู่ข้างๆผมแล้วนะครับคุณพุทธิพงศ์ปุณกันครับสวัสดีครับท่านโฆษกครับ
สวัสดีครับ
อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้หลายเรื่องเลย
ครับ
เป็นเรื่องหนักๆสำคัญแต่ว่าประชาชนได้ประโยชน์เท่านั้นนะฮะ
ถูกต้องครับวันนี้ก็มีนโยบายเรียกว่า แก้ไขปัญหาอย่างทันท่วงทีนะครับก็มีมากเลยเดี๋ยวคงต้องมาคุยกันรายละเอียดครับ
ครับ ครับตอนนี้ไปติดตามกันก่อนนะครับว่ามติคณะรัฐมนตรีเด่นๆที่น่าสนใจมีอะไรบ้างครับ
ครม.เห็นชอบโครงการบ้านล้านหลังสานฝันผู้มีรายได้น้อยให้มีบ้านเป็นของตนเองโดยให้วงเงินสินเชื่อสูงสุด1 ล้านบาทกู้ยืมได้นานถึง40 ปีส่งเสริมคุณภาพชีวิตประชาชนครม.อนุมัติให้กฟผ.รับซื้อน้ำมันปาล์มดิบไปผลิตกระแสไฟฟ้า 160,000 ตันและสนับสนุนค่าใช้จ่ายเพื่อเร่งรัดการส่งออกน้ำมันปาล์มดิบแก้ไขปัญหาราคาปาล์มน้ำมันตกต่ำตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2561 ถึงกุมภาพันธ์ 2562 ครม.เพิ่มการให้สิทธินักท่องเที่ยวเม็กซิโก วานูอาตู นาอูรู และจอร์เจีย ตรวจลงตราวีซ่า on Arrival ได้และยกเว้นการตรวจลงตราเพิ่มเติมแก่นักท่องเที่ยวชาวลัตเวีย ลิทัวเนีย อันดอร่า ซานมาริโน ยูเครน มัลดีฟ และมอริเชียส ให้พำนักในไทยได้ไม่เกิน 30 วัน เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวครม.อนุมัติร่างกฎหมายให้ข้าราชการเบิกค่าเล่าเรียนบุตรที่เรียนในโรงเรียนนานาชาติซึ่งจัดตั้งในประเทศไทยรวมทั้งสถานศึกษาที่จัดการเรียนการสอนแบบทวิศึกษาคือหลักสูตรอาชีวะร่วมกับมัธยมปลายและแบบทวิวุฒิหลักสูตรอาชีวะไทยร่วมกับอาชีวะต่างประเทศครม.รับทราบการโอนสิทธิ์จากการรถไฟแห่งประเทศไทยให้กรุงเทพมหานครเข้าบริหารจัดการตลาดนัดจตุจักรตั้งแต่ 1 ธันวาคม 2561 โดยกำหนดอัตราค่าเช่าแผง 1,800 ต่อเดือนจากเดิมเดือนละ 3,100 บาทเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ค้าและประชาชนครม.เห็นชอบมาตรการบรรเทาภาระค่าน้ำค่าไฟค่าใช้จ่ายช่วงปลายปีค่าเดินทางไปรักษาพยาบาลสำหรับผู้สูงอายุและค่าเช่าบ้านช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มเติม
มา หลายประเด็นนะครับท่านโฆษกครับที่สรุปออกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนั้นได้เข้าใจอย่างง่ายขึ้นโดยเฉพาะประเด็นสุดท้ายเมื่อกี้ที่ครม.เห็นชอบมาตรการที่จะช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ผมเชื่อว่าหลายคนติดตามกันเรื่องนี้รายละเอียดเป็นยังไงฮะ
ครับในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวันนี้นะครับมีผู้ที่ใช้บัตรแล้วได้ใช้ประโยชน์กับบัตรนี้อยู่
ครับ
14.5 ล้านคนซึ่งไม่น้อยเลยนะครับ
ฮะ
แล้วก็มีกระบวนการมีเงินที่ส่งเข้าไปให้พี่น้องประชาชนทั้ง 14.5 ล้านคนเนี่ย
ครับ
ได้สามารถไปแบ่งเบาภาระนะครับของแต่ละครอบครัวแต่ละบ้านเนี่ยได้เป็นจำนวนมาก
ครับ
วันนี้เนี่ยครม.ได้มีมติอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือว่า
อืม
เห็นว่าเรื่องที่1ในเรื่องค่าไฟค่าน้ำนะเป็นภาระของพี่น้องประชาชนในกลุ่มที่มีรายได้น้อยอย่างมากนะครับก็เลยมองว่า
ครับ
ค่าไฟนะก็ไปสำรวจดูว่า คนที่บอกว่าจะต้องจ่าย ค่าไฟเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่ที่คิดว่าเป็นภาระนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนเนี่ยเดือดร้อนก็เลยไปสำรวจจงตั้งเกณฑ์ไว้ที่230
อืม ครับ
บาท
อืม
หมายถึงว่าถ้าพี่น้องประชาชนที่ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใน 14.5 ล้านคนเนี่ย
ครับ
ถ้าในแต่ละเดือนเนี่ยใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 230 บาท
ฮะ
รัฐจะออกเงินเข้าไปสนับสนุนให้หมายถึงว่าสมมุติว่าใน
อา
1 เดือนท่านใช้ค่าไฟไป 200 บาทแล้วท่านเป็นผู้ที่อยู่ในผู้ที่ใช้ได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
อืม
ท่านเดินไปที่การไฟฟ้าท่านไปจ่ายเงิน 200 บาทเลยครับ
ครับ
การไฟฟ้าจะ รับทราบว่าท่านได้จ่ายเงิน 200 บาท และท่านอยู่ในผู้ที่มีใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยเขาจะส่งรายชื่อท่านพร้อม
รายได้น้อยอืม
200 บาทที่ท่านไปจ่ายเนี่ยไปที่กรมบัญชีกลาง
ครับ
กรมบัญชีกลางก็จะเติมเงิน 200 บาทที่ท่านจ่ายไปเนี่ยเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหมายถึงว่าใน
อา
200 บาทที่ท่านจ่ายไปเนี่ยรัฐบาลส่งกลับไปที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์นะฮะท่านสามารถจะเอาไป
คืนให้ อืม ครับ
กลับไปแล้วไปใช้จ่ายใช้สอยตามที่สิทธิ์ที่ท่านเคยได้นะฮะ
อ๋อ ฮะ
อันที่2คือค่าน้ำ
ครับ
นะค่าน้ำนี่ก็กำหนดเอาไว้เหมือนกันอยู่ที่100 บาทต่อเดือน
อืม
ถ้าไม่เกิน100 บาทต่อเดือนเช่นกันครับท่านไปจ่ายค่าน้ำนะพอจ่ายค่าน้ำเสร็จ ทางการประปาก็จะส่งไปที่กรมบัญชีกลางเพราะชื่อเป็นชื่อเดียวกันนะเป็นเลข13
ครับ
หลักในบัตรประชาชนเหมือนกัน ทางกรมบัญชีกลางก็จะโอนเงินในส่วนที่ท่านได้จ่ายค่าน้ำไปเนี่ยกลับคืนไปให้ใน
อืมกลับคืนให้
กระเป๋าตังอิเล็กทรอนิกส์นะในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพราะฉะนั้นเรามองแล้วว่าเนี่ยเป็นการช่วยลดภาระของพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ซึ่งอย่างที่ผมเรียนไป
ครับ อืม
14.5 ล้านคนนะอีกเรื่องหนึ่งในช่วงของเดือนธันวามกราก็คือที่จะถึงนี้ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ครับ ใกล้ปีใหม่เนี่ยนะฮะ ครับ
เข้าใจว่ากลุ่มพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้เนี่ย 14.5 ล้านคนที่ผมเรียนไปเนี่ยอาจจะมีความจำเป็นที่ต้องใช้จ่ายมากกว่าปกติ อย่างเช่น กลับไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่นะกลับไปบ้านเกิดไปเยี่ยมลูกหลานนะครับบางคนมาทำงานที่ ต่างเมืองต่างจังหวัดนะเข้ามากรุงเทพบ้างจะกลับบ้านก็มีค่าใช้จ่ายค่าอาหารค่าเดินทางนะรัฐบาลก็เลยมองว่าตรงนี้เป็นกลุ่มคนและเป็นช่วงจังหวะที่น่าจะเดือดร้อน
ครับ
ก็เลย มีแนวคิดแล้วก็ผ่านคณะรัฐมนตรีไปแล้วนะฮะว่าจะมีการเติมเงินเข้าไป500
อืม
บาท
อืม
ในทุกๆคนทุกๆบัญชีที่อยู่ใน
อืม ไม่ว่าใครก็แล้วแต่
สวัสดิการแห่งรัฐก็คือ
ที่เป็นผู้มีรายได้น้อย
14.5 ล้านคนเข้าไป500
ครับ
บาท 1 ครั้งในเดือนธันวาคมนี้เพราะฉะนั้นถ้าท่านใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่นะฮะท่านสามารถจะได้เงินอีก500 บาทเข้าไปในบัตรภายในเดือนธันวาคมนี้เพื่อจะ
ครับ
ลดภาระของท่านในการที่จะใช้จ่ายแล้วก็อาจจะต้องเดินทางนะแล้วก็มีภาระในการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นในช่วง สิ้นปีแล้วก็ต้นปีนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากกับอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยในกลุ่มของผู้สูงอายุครับ
อืม ครับ อืม
ผู้สูงอายุกลุ่มนี้เนี่ยทางที่ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ที่เป็นผู้มีรายได้น้อยเนี่ยนะ
ถูกต้องครับ
ฮะ
ก็จะดูตั้งแต่อายุ 65 ปีขึ้นไป
ครับ
นะในเดือนธันวาคมนี้เช่นกันทางรัฐบาลเนี่ยจะสนับสนุนโอนเงินเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะ 1,000 บาทต่อคนนะฮะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นถ้าท่านเป็นผู้สูงอายุที่อยู่ในกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอายุ 65 ปีขึ้นไปเนี่ยในเดือนธันวาคมก็คือเดือนหน้าเนี่ย
ครับ
จะมีเงินเข้าไปในกระเป๋าตังค์อิเล็กทรอนิกส์ซึ่งท่านสามารถเอาไปใช้ในการเดินทางไป ตรวจโรครักษาพยาบาลในการเดินทางต่างๆเนี่ยท่านก็จะได้อีก
ครับ
1,000 บาท
อืมโอ้โห
นะครับ
ครับ
แล้วก็ผู้ที่เคยลงทะเบียนไว้ว่ามีค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าเช่าบ้านหรือไม่มี บ้านพักอาศัยเป็นค่าใช้จ่ายเนี่ย ตั้งแต่เดือนธันวาถึงกันยายนปีหน้านะครับ
ครับ
จะโอนเพิ่มเข้าไปในกระเป๋าตังค์อิเล็กทรอนิกส์อีก400 บาทเพราะฉะนั้นผู้สูงอายุเฉพาะผู้สูงอายุเลยนะครับ
โอ้โห
1,400 บาทจะเข้าไปในกระเป๋าตังค์อิเล็กทรอนิกส์ซึ่งท่านสามารถที่เอาไป
อ่า
ลดภาระแล้วก็ไปดูแลท่านได้นี่คือรัฐบาลได้
ครับ
คิดนะครับว่ากลุ่มผู้สูงอายุเนี่ย
อืม
มีความจำเป็นนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มคนที่มีรายได้น้อยและอยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
แหม อย่างนี้นับดูแต่ละคนก็จะมีเงินเติมเข้าไปเนี่ยจำนวนมากพอสมควรในมุมมองของเขาคำถามของผมผมเชื่อว่าตรงใจกับหลายคนแน่นอนให้เงินแบบนี้จูงใจอะไรหรือเปล่าจะหาเสียงจะเรียกคะแนนไหมโฆษก
ครับ ผมต้องเรียนว่าโดยเฉพาะผู้สูงอายุขออนุญาตยกตัวอย่างนะว่า
ฮะ
เราทำพวกนี้ไม่ได้ทำวันนี้ไม่ได้คิดเมื่อวานแล้วมาทำวันนี้นะครับกระบวนการงบประมาณเนี่ยต้องมีการเตรียมมีการคิดที่สำคัญที่สุดต้องมีการเข้าไปสำรวจ
อืม อ่า ครับ
นะในกลุ่มคนแล้วก็พี่น้องประชาชนจริงๆว่าปัญหาของกลุ่มคนในแต่ละกลุ่มไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุก็ดีพี่น้องประชาชนที่ มีรายได้น้อยเนี่ยความเดือดร้อนและความต้องการเขาคืออะไรแล้วก็ต้องมีการตั้งเรื่องนะแล้วก็ไปพิจารณาไปดูกรอบเงินเหมือนค่าไฟค่าน้ำ
ครับ อืม ฮะ
ตัวเลข230 บาทไม่ได้อยู่ดีคิดกันเองตัวเลข100 บาทไม่ได้คิดกันเองถามว่าทำไมไม่ให้ 500 ไปเลยเราบอกว่า230คือตัวเลขที่ได้ไปศึกษามาแล้วว่าเหมาะสมกับกลุ่มของพี่น้องที่ใช้อยู่ประจำแล้วก็ไปลดภาระให้เขานะฮะงั้นจะเรียนว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นกระบวนการที่ต้องทำตามระเบียบตามกฎหมายทำตามวิธีพิจารณางบประมาณปกติเพราะฉะนั้นก็ต้องมีความจำเป็นที่ต้องเดินหน้าทำมาเป็นขั้นเป็นตอนนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆคิดเมื่อวานแล้วมาทำวันนี้เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
ด้วยคำตอบที่ผมเรียนไปเนี่ยทุกอย่างมาจากพี่น้องประชาชนเดือดร้อนแล้วผู้สูงอายุเนี่ยที่ได้รับประโยชน์จากครั้งนี้เนี่ยลองไปถามเขาสิครับ
อืม
ว่าเขาคอยมานานแค่ไหนนานมากี่สิบปีแล้วที่ไม่มีใครไปดูแลเขาขนาดนี้
อืม ครับ
นี่เรียกว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่มีการเข้าไปดูแลแล้วก็มีการโอนเงินที่เป็นเงินสดเข้าไปในกระเป๋าตังค์อิเล็กทรอนิกส์เขาสามารถเอาไปใช้ในส่วนของผู้สูงอายุได้ผมคิดว่าเนี่ยเป็นครั้งแรกและเป็นจุดที่น่าจะเป็นสิ่งที่
ครับ
น่ายินดีกับผู้สูงอายุนะรวมถึงผู้ที่ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ500
ครับ
บาทสำหรับเขาเนี่ยในเดือนธันวาคมสำหรับเหมือนเป็นของขวัญปีใหม่เนี่ยนะครับผมคิดว่า
ครับ
มีประโยชน์แล้วก็ได้เป็นกำลังใจให้กับพวกเขาอย่างมากนะครับ
ในขณะที่ วันนี้เราตามข่าวนะโฆษกฮะรวมถึงพรุ่งนี้ด้วยจะมีการเรียกร้องของกลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางที่บอกว่ากำลังเดือดร้อนอันเนื่องมาจากราคายางตกต่ำเนี่ย
ครับ
เรามองยังไงเรื่องนี้เห็นบอกจะต้องรับมือยังไงฮะ
คือเราต้องอย่าเรียกว่ารับมือเลยนะครับผมคิดว่า พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะชาวสวนยางเนี่ยก็เป็นกลุ่มเกษตรกรที่ทางรัฐบาลเนี่ยก็เป็นห่วงอยู่แล้วแล้วก็ราคายางอย่างที่ผมเรียนไปหลายสัปดาห์นะว่าไม่ได้เป็นเฉพาะประเทศเรานะ
ครับ ครับ
มันเป็นเรื่องของการตลาดของโดยเฉพาะผู้ที่ ค้าขายยางเรียกว่าทั่วโลกเลยนะฮะไม่ว่าประเทศหลักๆที่ทำค้าขายเกี่ยวกับเรื่องยางพาราเนี่ยเป็นปัญหากันในเรื่องของราคาทั้งหมด
อืม ครับ ครับ
แต่แน่นอนรัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับวันนี้ก็ได้มีมาตรการออกไปในส่วนของผู้ที่ ประกอบการหรือชาวสวนยางเนี่ยนะครับในส่วนที่มีพื้นที่ปลูกยางไม่เกิน15ไร่เนี่ยแล้วก็ยังมีปัญหาอยู่ตอนนี้เนี่ยทางรัฐก็จะสนับสนุนเงินลงไปนะครับประมาณ
อืม
1,800 บาทต่อไร่นะครับ
ครับ
ไม่เกิน15ไร่ 1,800 บาทเนี่ยแบ่งเป็น 1,100 บาทเนี่ยให้กับเจ้าของสวนยาง
ครับ
นะอีก700 บาทให้กับผู้กรีดยางนั่นจะเห็นว่ารัฐบาลเนี่ยมองถึงทั้งเจ้าของสวนยางด้วยแล้วก็มองถึง
อืม ครับ
พี่น้องประชาชนที่เป็น
คนกรีดยางด้วย
คนกรีดยางด้วยนะมัน 1,800 บาท จะแบ่งออกเป็น2ส่วนที่ผมเรียนไป
ครับ
1,100 แล้วก็700สำหรับ ผู้กรีดยางนะครับนี่ก็จะลงไปเลยนะหลังจากที่ผ่านคณะกรรมการนโยบายยางในผมคิดว่าไม่กี่วันนี้นะครับทุกอย่างก็จะสามารถลงไปสู่แนวปฏิบัติได้วันนี้ได้ผ่านความเห็นชอบของทางคณะรัฐมนตรีไปแล้วครับ
ครับ ครับซึ่งอันนี้เป็นมาตรการเฉพาะหน้าระยะยาวเราว่ากันอีกทีเช่นการเร่งรัดให้หน่วยราชการใช้ยางภายในประเทศมากขึ้น
วันนี้ก็มีข่าวดีอีกเรื่องหนึ่งก็คือที่ผ่านมามีคนสอบถามมากนะครับว่าการที่นำยางมาผสมแล้วก็ไปแก้ไขปัญหาในเรื่องของการทำพื้นถนนซึ่งมีการวิจัยมาแล้วว่าเป็นประโยชน์มาก
ฮะ ครับ อืม ครับ
ถามว่าวันนี้เนี่ยทำไมยังไม่ได้มีกระบวนการนี้เกิดขึ้นผมเรียนว่า มันติดอยู่ปัญหาเดียวนะคือกรมบัญชีกลางเนี่ยยังไม่ได้ประกาศราคากลางออกมานะทุกคนก็คอยราคากลางเพื่อจะได้เข้าไปสู่กระบวนการจัดซื้อจัดจ้างได้เหมาะสมและถูกตามกฎเกณฑ์นะครับวันนี้กรมบัญชีกลางได้ประกาศราคากลางวิธีการคำนวณราคากลางของการใช้ยางโดยทำถนนหนทางเนี่ยนะครับออกมาเรียบร้อยแล้ว
อืม ครับ อือฮึ
และจากนี้ไปกระบวนการในการเข้าสู่การจัดซื้อจัดจ้างเนี่ย
ครับ
ก็จะเกิดขึ้นถนนที่ทำจากยางพาราก็จะเกิดขึ้นครับ
ครับเรามีเวลาไม่มากนะครับแต่ว่าเรื่องนี้สำคัญอยากจะคุยกับท่านโฆษกก็คือเรื่องของสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหลายคนเคยพูดถึง30
ครับ
บาทรักษาทุกโรคเรื่องของบัตรทอง
ครับ
มันคือตัวเดียวกันไหมฮะ
คือทั้ง30 บาทรักษาทุกโรคทั้งบัตรทองนะ
อ่า
ทั้งหมดนั้นเนี่ยมันเป็นขั้นตอนการพัฒนามาจากตั้งแต่ปี 2544 แล้วก็พัฒนาจาก 30 บาทรักษาทุกโรคมาเป็นบัตรทองนะจนวันนี้เนี่ยเป็นหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าถามว่าทำไมวันนี้ไม่มีบัตรล่ะเพราะวันนี้เนี่ยเวลาท่านเดินไปใช้บริการในเรื่องสาธารณสุขเนี่ยสิ่งที่ท่านต้องไปยื่นกับเขาเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้บัตรแล้วครับ
ครับ ครับ ครับ
ท่านใช้ ชื่อนามสกุล
อ่า
แล้วก็ตัวเลข
เลข 13หลักของบัตรประชาชน
13 หลักในบัตรประชาชนเพราะฉะนั้นท่านก็ไม่ต้องมีบัตรแล้วนะครับแล้วก็ใช้
อ่า
สิทธิ์ของท่านต้องใช้คำว่าใช้สิทธิ์ของท่านเนี่ยได้ครอบคลุมมากกว่าในสิ่งที่เคยได้นะผมขออนุญาตขยายความนิดนึงว่า
อืม ครับ
ในตอนแรกๆที่มีโครงการ30 บาทรักษาทุกโรคนะครับ ค่าหัวของการรักษาพยาบาลต่อคนต่อพี่น้องประชาชน1คนเนี่ยอยู่ประมาณ
อืม อืม
1,000 กว่าบาทนะฮะ
ประมาณ 1,300 บาท
1,300 บาท
อืม
แล้วก็ยืน 1,300 บาทนั้นมานะแล้วก็ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยน
ครับ
ทำให้ปัญหาที่เกิดขึ้นค่าหัวก็ไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายหรือว่าสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับค่าครองชีพต่างๆมากขึ้นเรื่อยๆท่านทราบไหมครับว่าเมื่อรัฐบาลชุดนี้เข้ามาเอาวันนี้นะครับค่าหัวที่ต่อพี่น้องประชาชนที่ไปรักษาหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าเนี่ยนะครับจาก
ครับ อ่า ครับ
1,000 กว่าบาทวันนี้ 3,000 กว่าบาทครับ
เราเห็นบอกปีหน้า62นี่ก็ขยับขึ้นอีก
จะขยับขึ้นอีกเป็น
อืม
3,700 กว่าบาทนะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการเติมงบประมาณลงไปเนี่ยสิ่งที่ดีนะเราก็มาปรับปรุง
อืม ครับ
เพราะถ้าเราค้างแบบเดิมเอาไว้นะครับ ปัญหาก็มาเยอะแยะคงจำได้เมื่อหลายปีมาแล้วนะครับ
อืม
6-7 ปีมาแล้ว เคยมีข่าวว่าโรงพยาบาลถึงขั้นเป็นหนี้โรงพยาบาลหนึ่ง 600-700 ล้าน
อืม วิกฤตเลย
วิกฤตอย่างมากไม่มีเงินจ่ายค่าคุณหมอพยาบาลไม่มีเงินจ่ายเงินเดือนเพราะว่า
อ่า ครับ
เงินค่าหัวที่ได้ไปไม่เพียงพอ
อืม
นะก็ต้องไปเอาเงินโรงพยาบาลซึ่งสะสมเอาไว้ใช้ใน เงินปกติเงินประจำเนี่ยก็ต้องเอามาใช้จนโรงพยาบาลเป็นหนี้เป็นสินเยอะแยะมากรัฐบาลชุดนี้เข้ามาต้องไปแก้ไขปัญหาในการ
ครับ อืม
ไปใช้หนี้เดิมของแต่โรงพยาบาลเพื่อให้ขับเคลื่อนไปได้แล้วก็เพิ่มค่าหัวของพี่น้องประชาชนในการรักษาเพื่อให้ครอบคลุม
กลับ
กับการรักษาพยาบาล
บอกเห็นสิทธิประโยชน์นี้เพิ่มขึ้น
ไปเพิ่ม เยอะมากครับไปเพิ่มบัญชียานะครับยาหลายๆอย่างที่มีราคาแพงแล้วไม่เคยครอบคลุมต้องใช้คำนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็น
อ่า อ่า
ยารักษา
อืม
โรค
โรค HIV
HIV นะครับยารักษาโรคอะไรที่ ยามีราคาแพงมาก
ไวรัสตับอักเสบซีอะไรพวกนั้นอืม
ตับอักเสบซี ครอบคลุมหมด
ครับ
การตรวจสอบในเรื่องของการส่องกล้องในลำไส้ของโรคมะเร็งนะครับ
ตรวจคัดกรองก่อน
คัดกรองก่อน
เออ
กระบวนการนี้ค่าใช้จ่ายสูงมาก
อืม
ในการใช้หลักประกันสุขภาพทั่วหน้าก็ครอบคลุมนะไม่รวมไปถึงในเรื่องของการเทคโนโลยีต่างๆ อีกมากมายเลยนะครับ นอกจากบัญชียา โรงพยาบาล แต่ก่อนเราสามารถเข้าร่วมได้เฉพาะโรงพยาบาลรัฐ วันนี้มีโรงพยาบาลเอกชนอีก 500 กว่าโรงทั่วประเทศ
เข้ามาร่วม
ด้วยเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็จะสะดวกมากขึ้นในการที่จะเข้าไปใช้สิทธิ์ของท่านในการรักษาพยาบาลนะครับ
จริงๆมีรายละเอียดเยอะเพราะว่าสิทธิประโยชน์นี่พูดกันวันนี้ผมว่าไม่จบ เพราะว่าได้มากขึ้นเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับไปฟังดีกว่านะครับว่าพี่น้องประชาชนเขามีความเห็นในเรื่องของการใช้ สิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินี้อย่างไรครับ
เห็นว่าโครงการนี้ตั้งแต่อายุ 55 ปีขึ้นไปเนี่ยสามารถผ่าได้ฟรีก็เลยให้คุณแม่เนี่ยเข้าร่วมโครงการแล้วก็ฟรีครับ
ให้ลูกดูลูกต้อง3-4 หมื่นอ่ะ ลูกร้องไห้หมดไม่มีตังค์ เขาบอกไม่คิดตังค์หรอกไม่ต้องร้องหรอกลูกฟรี
ก็คือเท่าที่พี่ทราบมารู้สึกเขาจะมีสิทธิ์รักษาไม่จำเป็นต้องเป็นโรงพยาบาลรัฐบาลอย่างเดียวนะคะ มีโรงพยาบาลเกี่ยวกับโรงพยาบาลเอกชนด้วยหลายที่เหมือนกันนะคะ
ถ้าไม่อยากรอคิวนานไปเลยค่ะพี่คลินิกหมอครอบครัวใกล้บ้านด้วย
หนูไปฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกไว้แล้วค่ะ ไม่ต้องรอให้เป็นก่อนไปใช้สิทธิ์ได้เลยค่ะ
พวกที่ติดยาและอยากจะเลิกยาก็สามารถใช้ได้เหมือนกันครับ
มันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับจากที่แต่ก่อนนี้เราได้ 3,000 ต้นๆตอนนี้ก็ขึ้นเป็น ที่ทราบมาก็ 3,800 3,900 แล้วนะครับดีมากเลยอยากให้โครงการนี้อยู่ต่อไป
เดี๋ยวนี้คนป่วยที่ไปหาหมอไม่ได้หรือผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่บ้านเขาก็ส่งหมอมาหาที่บ้านเลยนะคะไม่ต้องไปหาถึงโรงพยาบาลดีมากๆเลยค่ะ
เสียงตอบรับดีครับพี่น้องประชาชนบอกสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเรายืนยันว่าเราไม่ยกเลิกนะ30 บาทเก่า
ไม่ยกเลิกครับ
นะฮะ
ของที่ดีเราทำต่อแต่ว่าทิ้งไว้เฉยๆไม่ได้ทุกอย่างกว่าจะมาถึงวันนี้ได้เนี่ยต้องเติมเต็มไปแก้ไขปัญหาไปเพิ่มเติมในสิ่งที่มันขาดนะฮะไปเพิ่มเติมในสิ่งที่เป็นปัญหาไปแก้ไขในสิ่งที่เป็นปัญหานะอย่างเช่น ผมเชื่อว่ามีคำถามหนึ่งที่คนอาจจะสงสัยนะว่าคนที่เข้าสู่ระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าทั้งประเทศนะมีกี่คน
เท่าไหร่
48 ล้านคน
นี่ผมว่าเกินครึ่งของ
ตัวเลข 48 ล้านคนเนี่ยเป็นตัวเลขที่ผมคิดว่าเป็นตัวเลขที่ มากมากเลยนะแล้วก็ทุกคนก็ เข้าถึงการรักษาพยาบาลเรียกว่าทั่วหน้าจริงๆนะอย่างที่ผมเรียนไปอีกนิดนึงก็คือว่ายังมีผู้ป่วยกลุ่มหนึ่งที่เราไม่ได้พูดถึงเลยคือผู้ป่วยผู้สูงอายุที่ติดเตียงผู้สูงอายุที่ไม่สามารถจะออกมาจากที่พักอาศัยได้ตอนนี้ในระบบนี้เนี่ยสามารถจะเข้าไปมีเรียกว่าหมอครอบครัว รัฐบาลชุดนี้ก็มาช่วยกันกับกระทรวงสาธารณสุขนะคิดเรื่องหมอครอบครัวเข้าไปคัดกรองเข้าไปตรวจสอบพี่น้องประชาชนที่ติดเตียงหรือว่าเป็นผู้ป่วยที่อยู่ที่บ้านเนี่ยก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเดินทางมาหานะเรามีคุณหมอไปดูแลถึงบ้านผมคิดว่านี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญไม่รวมถึงการรักษาพยาบาลฉุกเฉิน72 ชั่วโมงถ้าท่านมีปัญหา เจ็บป่วยฉุกเฉินท่านสามารถเข้า โรงพยาบาลไหนก็ได้เลยนะครับ 72 ชั่วโมงโรงพยาบาลนั้นต้องรับท่านครับแล้วหลังจากนั้นค่อยมีการโอนถ่ายไปโรงพยาบาลที่ท่านได้รับสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ ได้รับสิทธิ์ ครับเอาละครับนี่คือทั้งหมดของเดินหน้าประเทศไทยมติคณะรัฐมนตรีฉบับประชาชนวันนี้นะครับอีก2วันข้างหน้าวันลอยกระทงครับต้องระมัดระวังเรื่องของความปลอดภัยนะครับแล้วก็รัฐบาลขอความร่วมมือด้วยให้ใช้วัสดุจากธรรมชาตินะครับไม่ใช้โฟมไม่ใช้พลาสติกนะครับแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับขอบคุณท่านโฆษกครับ
ถูกต้องครับ ครับด้วยความยินดีครับขอบคุณครับ
เราทั้งสองคนลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ